นี่ก็จั่งจั่งบ้านไอรินน่ะไอ้บ้านไอคิวน่ะค่ะยายน้องจะเอาบ้านบ้านอีคิวกับไอรินนะคะไปแขวนไว้ทั้งสองบ้านนะไปแขวนไว้ถ้าเพิ่นเข้าบ้านไอคิวเข้าไปปั๊บน่ะเวลาคิวไป ไปแว่นหรือไปไปเรียนบ้านนั่นบ้านนี่เพิ่นก็จะกดเข้าบ้านไอคิวนะคะไปแล้วเพิ่นก็จะไปเห็นบ้านของ ไอ อีคิวกับไอรินนะคะอยู่นำกันอยู่หันนะคะนั่นแหละค่ะมันมันมันก็เลยมันจะง่ายตรงนั้นนะคะน้องปูนาสวัสดีจ้าน้องจ๋าค่ะยายน้องจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องปูนาสวัสดีจ้ากับคุณมนตรีสวัสดีครับคุณปูปูนะคะบ่ทำครับอ๋อคุณราชันยังบ้านได้ทำช่องบ่ค่ะในวันมีช่องใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าเอาไอคิวไป มุงหลังคาทิ้งไว้ให้เด้อค่ะเด้อหาเทียจังใดจังหนึ่งเนาะค่ะหาละหลังคาเฮาเต็มนะคะผู้นั้นเพื่อนๆเฮาไปมุ่งผู้นั้นไปมุ่งให้ผู้นี้ไปมุ่งให้นะคะคุณราชันจ๋าก็จะมีโอกาสที่จะ เข้ามาสู่วงการ ยูทูบ นำกันกับนำกันนะคะเพื่อว่าพอเวลาเฮามีอีหยังสิเฮาก็ได้ถ่ายถ่ายทอดถ่ายทำมาให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งแลกเปลี่ยนกันในการในการเบิ่งว่าเอ๊ะทางพุ่นเพิ่นเป็นจั่งใดทางบ้านนี้เพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะคะมันจะได้เห็นได้รู้ไงคะจ้าเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็จั่งไอ้ไอ้คุณมนตรีนะคะคุณมนตรีเลาอั่นเลาอ่านข่าวยายน้องเดี๋ยวนี้ขี้คร้านเข้าไปเบิ่งข่าวเองเด้อ <laughs> คุณมนตรีจ๋าขี้คร้านฮอดไปเบิ่งข่าวเอาเองข้อยสิข้อยสิฟังเจ้าอ่านนะจ้า <laughs> เอ้ารถก็ได้ <laughs> จะมันหลาย เออ <laughs> แม่แหววสวัสดีค่ะนะคะจากน้องปูนานะคะจากน้องปูนาจ้า <laughs> เออ จ้าคุณราชันขอบคุณค่ะให้เราก็ให้เหรียญทองมาแล้วก็ขอบคุณค่ะคุณราชันจ๋าป๊าดคุณยายน้องมีบ้านน้อยบ้านใหญ่แท้ครับว่าซั่น <laughs> อันอันไอคิวนี่เป็นบ้านดันยังไงคะอันอันอันคุณมนตรีจ๋าซึ่งก็ยายน้องบ่เอาบ่เอาคลิปเข้าไปนะคะบ่เอาคลิปเข้าไปไว้นะคะจะบ่เอาไปไว้นะคะก็ถ้าเพิ่นไปมุงหลังคาก็ก็เรื่องของเพิ่นเพิ่นสิซอยมุงก็สร้างเพิ่นเถาะยายน้องบ่เฮ็ดมันมันมันเมื่อยบ้านสามนี่เฮ็ดจั่งใดยายน้องก็บ่เฮ็ดนะคะแค่สองบ้านนี่ยายน้องก็ให้ว่า ก็จักว่าสิจับอันใดเป็นอันใดนะคะให้ว่า ให้ว่ามัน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 ไอ้ <coughs> มันบ่ไหวหนึ่งเฮาการเดินทางของเฮาบ่สะดวกจั่งใดล่ะค่ะคุณมนตรีจ๋าอันนี้ยายน้องจะเว้าเหตุผลให้ฟังนะคะ จ้ะอันเหตุผลที่ยายน้องเว้าให้ฟังเนี่ยก็คือ คือหนึ่งเฮาเดินทางการเดินทางของเฮาบ่สะดวกไอ้คันถ้าการเดินทางสะดวกหรือการขับขี่ยวดยานอิหยังของยายน้องไปได้สบายสบายนี่ เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้คือจั่งเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดไอ้ หลายๆบ้านน่ะค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้เพราะว่าหนึ่งเพิ่นจะได้เดินทางไปหาถ่ายทำบ่อนหั้นบ่อนนี้ได้แต่ว่ายายน้องนี่มันมันมันบ่ไหวนะคะมันไปบ่ได้ค่ะแค่สองบ้านนี่ก็ยายน้องก็จักว่าสิไปถ่ายบ่อนใดนะคะก็คือเราคือเราบ่สะดวกในการเดินทางถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นสะดวกนะคะเพิ่นเพิ่นก็ไปหม้องหั้นเออของช่องนี้จะไปเอาจุดนั้นอ่าช่องนี้ไปเอาบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่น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 วางหมากได้นะคะก็ไอ้คุณมนตรีจ๋าแต่ว่ายายน้องแม่นวางได้ยายน้องก็ไปบ่ได้ค่ะเพราะว่าเราคือคือเราบ่บ่สะดวกแล้วก็ไอ้บ่มันมันการเดินทางนี่ล่ะคือยายน้องขับรถเองบ่ได้เนาะค่ะขับรถใหญ่เองบ่ได้ก็แค่ก็มีแต่แค่มอไซค์พอที่จะไปได้มาได้มอไซค์เนี่ยก็จะเดินทางไกลก็บ่ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งยายน้องก็ขี่เป็นคนที่ขี่รถบ่แข็งเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ผลัดยายน้องผ่าตัดมาน่ะค่ะมันมันเส้นเอ็นยายน้องเนี่ยมันมันมันจะบ่แข็งนะคะมันจะค้ำรถบ่ค่อยได้บ่ค่อยอยู่ค่ะจั่งมื้อนั้นค่ะขะไอ้ขี่มอไซค์ไปไอ้รถรถเพิ่นรถเพิ่นไอ้เราก็ทางซอยเนาะเราจะเข้าไปเราจะเราเราจะขึ้นถนนใหญ่นี่ล่ะแต่ว่ายายไอ้ไอ้รถรถทางถนนใหญ่เขามาเนาะค่ะแต่ตรงนั้นมันเป็นตรงโค้งโค้งแล้วมันมันมันก็เลยเป็นทางที่เอียงอะค่ะที่ที่ลาดเอียงเพราะว่าทางโค้งไงคะที่ยายน้องจะขึ้นถนนใหญ่ยายน้องจะไปด้านขวาบ่เพิ่นเพิ่นจะมาด้านซ้ายยังไงอะเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาแต่ทางด้านซ้ายรถมาเนาะค่ะยายน้องก็เลยจอดจอดให้เพิ่นให้เพิ่นผ่านน่ะค่ะจอดให้เพิ่นผ่านจอดขณะที่จอดบัดนี้ถนนลาดเอียงไงคะขาที่เรายั้งรถนั่นน่ะมันยั้งบ่อยู่ค่ะยั้งบ่อยู่เพิ่นขาบ่ถึงพอมันถนนมันลาดเอียงมันพอมันบ่ถึงมันก็เอียงมาทางขวาเราก็ค้ำบ่อยู่แล้วบัดนี้ค่ะมาก็เลยพารถเจ้าของล้มนะคะก็เฮ็ดให้เจ้าของเจ็บเพราะว่านั่นล่ะคือความความที่บ่แข็งแรงของของเราน่ะค่ะแล้วก็ความทรงตัวเราก็บ่